อ่าเก็บผลผลิตแล้วครับ
ผลผลิต ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ธรรมดานี่ไอไอลูกข้างล่างนั่นก็ใช้ได้ลูกข้างล่างก็สวย
เดี๋ยวอีกหน่อยก่อนพรุ่งนี้
อ่าถึงลูกจะไม่สวยแต่ก็ปลอดภัยครับ
มีอีกเนี่ย
โอเค โอเคอันนั้นเอาไว้ให้ใหญ่ก่อนเอาไว้ใหญ่กว่านี้โอเค นี่ต้นมันปู นะแตก แตกยอดแล้วก็ ตัดไปจิ้มน้ำพริก อร่อยครับจิ้มน้ำพริก ต้นมันปู ต้นมะเขือที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับตอนนี้แตกใบออกมาเยอะแล้ว
ออกดอก
นะต่อไปก็จะรอออกดอกกินลูกได้อีกนะครับ เนี่ยกระถางนี่ก็
มะละกอก็มี
แตกใบแล้ว แตกใบเยอะแล้ว เดี๋ยวได้กินลูกอีก
ก็กินลูกกันอีก
อ่าเดี๋ยวมาอัปเดตเอ่อต้นมะนาวหน่อยนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง อ่าหลังจากวันนั้นออกกันเป็นพวงเลยนี่เริ่มโตแล้วนะครับ นี่นี่ก็โตแล้วเริ่มโตแล้ว ดก ดก เหมือนเดิมดกเหมือนเดิมครับ ติดลูกเยอะอยู่ครับ ติดลูกระดับนี้นี่สำหรับ ไว้กินในบ้านเรานี่พอครับ พอเลย ได้เหลือแบ่งปันให้กับบ้านใกล้เรือนเคียงแน่ๆ นะ ส่วนพริกต้นนี้นะครับ อ่าผมตัดตรงปลายออกนะครับแล้วก็รอให้เขาแตก แล้วเขาก็แตกออกมาแล้วครับพอแตก แตกไม่เท่าไหร่แล้วครับก็ดกอีกแล้ว เพียบเลย อ่านี่พริกบ้านสวนสิงห์นะครับกินทั้งปี นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่เรา เนี่ยฮะตัดตัดโคน ตัดแต่งออก นะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาแตก เขาแตกออกมาก็ดกอีกฮะ เรียกว่าพอพอกินเลยครับ พอกิน ไม่ต้องซื้อ อ่ามาต้นนี้ต้นนี้ก็ ก็พอกินอีกแล้วครับต้นนี้ก็พอกินก็ดกอยู่นี่ ปลูกไว้กินที่บ้านไม่ต้องไปซื้อประหยัด เอาพอประหยัดหลายสิบบาทอยู่ครับเนี่ย ประหยัดหลายสิบบาทอยู่นะครับ เศรษฐกิจพอเพียง นอกจากมีพริกมีแตงแล้วเราก็ยังมีผักหูเสือนะครับนี่ปลูกไว้นะฮะ โอ้ยกลิ่นเนี่ยหอมเลยครับเนี่ย เอาไปกินกับลาบพวกลาบปลาดุกเนี่ย จะเข้ากันมากเลยนะกับผักหูเสือเนี่ย ปลูกไว้สองพุ่ม นะ อันนี้ก็กินทั้งปีเหมือนกันครับ นะปลูกง่ายครับเนี่ยแค่ แค่หักลำต้นไปนะครับหักไปแล้วก็เอาไปจิ้มเสียบกับโคลนดิน นะครับหรือในกระถาง ก็เกิดแล้วครับ เลี้ยงอัพ เพราะชำง่ายนะผักหูเสือ เรียกว่าใบหูเสือ งามกินหอมกินกับลาบอร่อยมาก
คลิปนี้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ